สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะ พิกัดกะป่าดงใหญ่เนาะค่ะ อำนาจเจริญค่ะ อันนี้ก็มาฮอดดงแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางสิเข้าดงนะคะนี่ ไปติดตามกันเบิ่งเลยค่ะ ว่าสิได้บ่จ้ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับพี่น้อง เข้ามากับพ้อได้เลยครับ เห็ดระโงกครับพี่น้องเอ้ย พุ้น บานครับ บานก็เอานะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ครับ มื้อนี้วันที่ 4 เมษายนครับ มื้อนี้พิกัดกับหม่องเก่าพุ้นละครับ ป่าดงใหญ่ครับ อำนาจเจริญครับ มามาพี่น้อง เก็บนำกันครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเด้อครับ เจ้าของช่องมันเก็บอยู่ทางหน้านี่ เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับ พุ้น มีแต่เห็ดระโงกดอกบานๆ พี่น้องเอ้ย อ่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ
นี่เด้อค่ะ นี่ย่างมาก็มาพ้ออีกพี่น้อง โอ้ย คือมีดอกเดียวเนาะบัด คือบ่เป็นหมู่เนาะมื้อนี้ เห็ดระโงกค่ะ นี่จ้า เห็ดระโงกค่ะ นี่ดอกบักใหญ่จ้ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาเด้อค่ะนี่ นี่เพิ่งเข้ามา ยังบ่ทันได้เห็ดจ้า ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ย มื้อนี้คือบ่พ้อเป็นหมู่เนาะ หม่องละดอกนะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง แล้วนะคะนี่ ย่างมากกว่ามาพ้อ พ้อเป็นหมู่นะคะ เฒ่าเบิดพี่น้องนี่ หวานบ่ได้มา นี่นะคะ ย่างมาอย่างก็มาพ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็พ้อหม่องละดอกนะคะ นี่บ่ค่อยมีหมู่มื้อนี้จ้ะ ก็มามื้อนี้ก็พ้อไปเรื่อยๆ คือเก่านะคะ ไปต่อเลยค่ะ นี่ย่างมาก็มาพ้อนี่นะคะ นี่เป็นไข่เนาะค่ะนี่ ตุ่มๆ อยู่พี่น้อง ไข่กำลังสิแตกค่ะ กำลังพอดีๆ นี่ค่ะ ก็ถือว่าพ้อเรื่อยๆ อยู่นะคะ ก็เป็นเห็ดระโงก เห็ดหยังคือเก่าค่ะ นี่จ้า เก็บเสร็จแล้วค่ะ เห็ดระโงก
เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมเขาเจ้าเบิ่งแหน่ เห็ดเผิ้งหยังก่อน
เผิ้งดำจ้ะ
เผิ้งดำ เบิ่งเจ้าของช่องมันเก็บครับ ของก็สิออกครับ เผิ้งดำ โอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออ
อีกกีหนึ่ง
ใช่ล่ะ เอา เปิดเบิ่ง พี่ขึ้นมาเทิงพี่นะ เฮ้ ฝากต้นไม้พี่นะ โอ้ย เขาเป็นจีพี่น้องเอ้ย นั่นจีน้อยหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เผิ้งอันนี้ก็กินแกงแซ่บกันนะครับนี่ ครับ เบิ่งต่อไปพี่น้อง ได้พาเก็บไปเลยครับ ในกะต่าก็ได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง นี่ตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่ง แต่ว่าเห็ด
สองตาเด้อค่ะ
เห็ดหันจากเขาเนี่ยแหละครับ
ย่างมาก็มาพ้อเห็ดเผิ่งนะคะนี่ โอ้ย ดอกงามค่ะ เอาเลยจ้ะ
ก็สิกลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ ได้หลายเติบครับ สองตาครับ เป็นเห็ดเผิ่ง นี่เด้อพี่น้อง ได้สองตาเบิ่ง
กะหมานคือเก่าจ้า เต็มสองตะกร้าค่ะ
ครับผม ไปกลับบ้านกันพี่น้อง นี่ละรถคู่ใจครับ พิกัดก็คือเก่าแล้วพี่น้อง ป่าดงใหญ่อำนาจเจริญพี่ละ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องกำไรอาหารอีสานชาแนล คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง กลับบ้านครับ ครับผม